นี่นะครับ ดูบริเวณ รอบบ้านนะครับ กว้างมากครับ อันนี้ก็ ถือว่าทำได้เยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ บ้านเป็นน็อกดาวน์นะครับสาม หลังคาสาม เขาเรียกอะไรสามชั้นเหรอ นะครับ ฝั่งหน้าบ้านจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้รูปโครงครับรอช่างอยู่ครับ ช่างยังไม่ว่าง เดี๋ยวไปดูประตูทางเข้ากันนะครับ อันนี้ประตูทางเข้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างโชว์นะครับ แล้วก็ เป็นตัวบ้าน ทางเข้าจะอยู่ริมฝั่งนี้นะครับ มาดูทางเข้ากันครับ อ่า ห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ นี่ครับ สูงมากครับ สามเมตรนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำไว้รับแขกนะครับ เผื่อญาติพี่น้อง มานะครับ อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังแล้วก็ทำเป็นทางลงครัวครับ นะครับ ประตูทางลงครัวนะครับ สูงมากครับ อันนี้กำแพงเดิมนะครับ สร้างไว้อยู่ประมาณเกือบ สองเมตรกว่านะครับ ความสูงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำบ้านยกบ้านขึ้นสูงครับ ดีดขึ้นสูง กำแพงก็จะต่ำมาก ไปดูห้องห้องนอนกันครับ อันนี้ก็เป็นห้องโถงนะครับ ห้องนี้ก็กว้างมาก นี่นะครับ ดูห้องนอนมีสองห้องครับ ห้องซ้ายมือนี่ก็จะไว้ รับ รับแขกนะครับญาติพี่น้องมานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้นอนห้องนี้กัน นี่ครับสูงมากครับสูงโปร่งโล่ง ความสูงอยู่ที่สามเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กัน ห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับ ของผมเองนะครับ เหมือนกันครับความสูงอยู่ที่สามเมตรนะครับ ห้องนี้ก็จะมี ห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำในตัวเผื่อเวลา เข้าห้องนอนห้องน้ำห้องท่ากลางคืนนะครับ สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวก็รอก่อครับตอนนี้ หลังคาก็ยังครับ ตอนนี้รอช่างนะครับ ช่างยังไม่ว่างนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ